คือ พอมันมีการแสดงออกแบบนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยก็จะตั้งคำถามขึ้นมา ว่ามีใครเล่าได้บ้างว่าอาหารนี้มันมีที่มาอย่างไรการแต่งกายแบบนี้มันมีที่มาอย่างไรทีนี้มันก็จะสู่ มันจะดำเนินไปสู่ข้อมูลที่ลึกขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอย่าว่าแต่มาลายูเลยเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับมาลายู Patani เนี่ยน้อยคนนักที่จะกล้าพูดถึงแม้ว่าเราจะมีนักประวัติศาสตร์หรือนักการศึกษาหรือคนที่รู้เรื่องนี้เยอะแต่พวกเขาก็เก็บความรู้นั้นไว้กับตัวเอง อาจจะเป็นเพราะอดีตก่อนหน้าเขาเนี่ยมันมี impact หรือมันมีผลกระทบหลายอย่างของคนที่ออกมาพูดมาลายูถึงแม้ว่าในเชิงกฎหมายมันไม่ได้ มันไม่ได้ผิดไม่ได้ห้ามแต่ในเชิง ในเชิง ภาคปฏิบัติของรัฐที่มีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ของการแสดงออกวัฒนธรรมและมันไปคาบเกี่ยวกับความมั่นคงอยู่ตลอดเนี่ยมันทำให้คนที่เป็นนักวัฒนธรรมหรือนักประวัติศาสตร์ มาลายู Patani จริงๆไม่กล้าที่จะ เอาออกมาแสดงดังนั้นเราก็เลยจะเห็นเพียงแค่การแสดงแบบปัญจศีละ โนรามะโยงหนังตะลุงอาหารการกินที่วางไว้อะไรเงี้ย วะมูลงซูอาซูรออะไรเราก็จะเห็นได้แค่นี้ ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยเหมือนที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเป็นแค่ผิวเหมือนเป็นผลผลิตอย่างหนึ่งของการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นแต่ความมั่นคงที่แท้จริงใน ของวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการถูกกำหนดอย่างชัดเจนมาจากรัฐว่ารัฐน่าจะมีแนวนโยบายหรือจะจัดตั้งสถาบันหรือจะสร้างผู้ทรงคุณวุฒิหรือจะมี เขาเรียกว่าจะมี pattern หรือจะมี system หรือจะมีอะไรที่จะทำให้ การันตีได้ว่าวัฒนธรรมที่ดีเหล่านี้เนี่ยมันไม่สูญหาย ซึ่งอันนี้มันเป็นความสามารถของรัฐที่จะต้องมีดังนั้นผมก็มองว่า วัฒนธรรมเนี่ยมันเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเรื่องการทหาร เพราะ ตราบใดที่ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยมีกระทรวง เท่าๆกันมีรัฐมนตรีวัฒนธรรม ก็แสดงว่าเรื่องวัฒนธรรมมันก็สำคัญพอๆกับการมีกระทรวงกลาโหม